น่าสงสารหมู โอ้โห อื้อหือ
หมูไส้แตกครับ
อื้อหือ
อันนี้คือไส้หมูที่มันกินเข้าไปหมูกินจุมากครับ อันนี้เราเก็บกันมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับเพชรดา
สิบเก้าเมษาสองพันสิบสี่ค่ะ
ณ ปัจจุบันนี้นะครับ วันที่
สาม
สาม
กุมภา
กุมภา
สองพันสิบห้า
สองพันสิบห้า รวมทั้งสิ้นเป็นกี่เดือนครับ
สิบเดือนค่ะ
สิบเดือนจริงๆแล้วนะครับ เราจะรอให้ครบปี แล้วก็จะทำการทุบ
ปกติก็เก้าเดือนคลอดไม่ใช่เหรอ
เราจะรอให้ครบหนึ่งปี แล้วก็ทำการทุบ แต่เนื่องจากว่ามันหยอดไม่ลงแล้วครับ ทำยังไงมันก็ไม่ลงแล้ว ก็เลยต้องทำการประหารครับ จึงเห็นออกมาเป็นเช่นนี้แหละครับ อันนี้คือเงินที่เราเก็บเอาไว้เพื่อจะเอามาทำบ้าน ที่เราหวังกันไว้นะครับ อืม นี่คือเงินที่เราจะเตรียมไว้แต่งบ้าน ทำเป็นเรือนหอนะ ใช่ไหมเพชรดา
Yes.
นี่ครับ
อืม
เก็บหอมรอมริบวันละเล็กวันละน้อย เราใช้กันอย่างประหยัด สิ่งที่เราประหยัดตลอดมา ครับ นี่ฮะ
อันนั้นเป็นขี้หมูเหรอ
อันนี้เป็นเศษ เอ่อ ขี้หมูครับ ขี้หมูก็จะเป็นแต่ เอ่อ ลักษณะเป็นเหรียญสิบกับเหรียญห้า แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญสิบทั้งหมดครับ อันนี้คือที่เราได้
โอ้โห
โอเค บ๊ายบาย